สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ <laughs> เรามาดูตัวอะไรนะคะอำพรางต้นไม้อยู่นะคะ
นี่ไม่ทันครับ
สีสันเสร็จสดใสมากเลย ใครมองเห็นหรือเปล่าคะมีตัวอะไรอยู่ตรงต้นไม้ ดูค่ะดูสไตล์การแต่งตัว
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ
อืม
วันนี้นะครับก็ หลังจากทำธุรกิจช่วงเช้าเสร็จแล้วก็ ตัดหญ้าหน้าบ้านเสร็จ ก็ไปตัดหญ้านะครับให้กับพ่อพลายในซุ้มนะครับ
เพราะว่าวันนี้ย่าแจกมาเนาะ
นี่ครับหญ้าเจมามีแต่ต้นสั้นๆครับ
ย่าแจกโครงการมานะคะแต่ว่ามีแต่
ครับ ต้น
กำลัง ต้นกำลังเกิดแล้วนี่กำลังแบบ
ใช่ครับเราก็อย่างนี้นะครับเพราะว่า
ช้างเราก็
กลัวไม่อิ่มครับ
กูไม่อิ่มดูตั้งขึ้นสิ
อันนี้สูงเลยนี่
นี่สูงสุดแล้วใช่ไหมนี่
สูงครับนี่
นี่จะเป็นหญ้าแจกของโครงการนะคะดู แต่ก็สูงอยู่แต่ว่าลำไม่ค่อยมีนะคะกำลังมีแค่ หัวลำไม่มี
นี่ลำมีครับ
นี่ลำมี
ไปเดี๋ยวเรามีภารกิจนะครับ
เราก็เพิ่งมาจากตัดหญ้าไว้นะคะ เพราะว่าต้องตัดในสวนเราเสริม เพราะว่าของโครงการแจกดูค่ะ ช้างน่าจะไม่อิ่มท้องแน่นอน อันนี้ก็เลยให้กินช่วงกลางวันก่อนเนาะ
นี่จะไปดูเด็กๆนะครับ
แล้วก็ ไปดูเด็กๆที่อยู่ในป่า วันนี้คุณพาเด็กออกมาป่าใช่ไหม
ครับ
อ๋อวันนี้ก็เลยมาส่งเสบียงกลางวันนะคะนี่
นี่รอบที่3แล้วครับ
ถึงมาอยู่ในป่าก็ต้องส่งเสบียงนะคะรอบ3แล้ว
ครับ
โยนรอบ3แล้วนะคะ เด็กไหนมาออกมาบ้าง
เด็กครู เด็กครู
เด็กโค้ง ไปดูเด็กโค้งนะคะ
นี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับการแต่งตัวแบบนี้ของควาญเล็กนะครับ
อ๋อจะไม่ค่อยเห็นการแต่งตัวแบบนี้ของควาญเล็ก
อยากอายอยากอายครับ
<laughs>
ตาเอ
อ่ะมาไปดูนะคะลุ้น
ตัวน้อย
เด็กโคงอยู่ไหนเอ่ย
หนูน้อยอ๋อไม่ใช่หนูน้อยหนูใหญ่นี่ว่า
โอ้โหดูครับ นี่ก็ ภารกิจ ยังไม่เสร็จนะคะตั้งแต่เช้านะคะนี่ ทีแรกว่าจะไม่ได้ตัดเนาะปกติเราจะไปตัดแต่เช้านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็รอดูหญ้า พอหญ้าโครงการมาถึง ไม่ได้ค่ะช้างเราไม่อิ่มแน่นอน
ไม่อิ่มหรอกครับเล็กน้อยเหลือเกิน
แล้วก็เนี่ย แบบนี้ช้างก็กินไม่อยู่ท้องนะคะเพราะว่า ลำต้นไม่ค่อยมี ก็เลยเป็นอาหารกลางวันไป เราก็เลยไปตัดไว้
อาหารตอนเย็น
เพื่อที่จะเป็นอาหารเย็นอีก เป็นช้างป่าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้
มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะว่าอย่าให้มันเฉะ
ก็ ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่พื้นที่เฉะนะครับ
แต่ก็ไม่ร้อนนะคะดูมีร่มไม้
ดูเขาเข้าไป
พอร้อนพี่แซมก็จะเข้าไปด้านในนู้นนะคะหนู
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูก่อนมา
ไปดูถ้ำพี่แซมบอก
ไปดูก่อน น่าอยู่มากเลยนะครับ
แซมครับแซม ได้มากินอาหารนอกบ้าน
นี่
ก็จะอร่อยไปอีกแบบเนาะ
นี่
โอ้โหดู
นี่
นี่ร่มเงาพี่แซม เย็นสบายมากมีเห็ดปลวกขึ้นไว้เปล่า
ไม่มีครับนี่ก็มาทำความสะอาดเลยนะครับ
เพื่อมี โอ้ทำความสะอาดไว้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ข้างนอกแล้วจะไม่ทำ
เดี๋ยวก็มาเก็บบกครับเนี่ยครับ
เย็นจริงๆตัวตรงนี้ถ้าผูกเปลนอนก็เย็นสบายแล้วนี่เนาะ
นั่นครับตรงปีตรงนั้นครับ
ไหน
โน่น
นี่ตรงนี้ก็เย็นนี่นี่
เย็นมาก
นี่นะคะ
เดี๋ยวไปดูพี่ขวัญอีก
อ๋อ
เย็นเย็นเหมือนกัน
อันนี้เราโยนพี่แซมแล้ว เราก็ไปดู
เพราะว่า
ร่มพี่ขวัญนะคะ
เราจะคัดนะครับตรงไหนที่มีร่ม
เราจะคัดให้หนุ่มๆอยู่ตรงที่มีร่มเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ร้อน ตอนนี้ก็มาเต้นระบำรอแล้วค่ะนุ่น เพราะว่า อาหารมาเสิร์ฟ ผูกด้านนอกแล้วก็ต้องมาเสิร์ฟอาหารด้วย
ครับพี่ขวัญ
เช้าเราก็เสิร์ฟไปแล้วนะคะ
เห็นไหมครับ
โอ้
เย็นมาก
ดูค่ะนุ่นตรงพี่ขวัญก็เย็นนะคะนุ่นด้านในนุ่นโซ่ถึงนู่นนะคะนุ่น ตรงนี้เคมายืนรอรับอาหารนุ่น
ถอยถอยถอย
ถอยไปกินตรงร่มนุ่น
ถอย ถอย มาครับเดี๋ยวเข้าไปดูร่มของพี่ขวัญแล้วครับ น่าอยู่เหมือนกันนะครับ
ปกติสมัยก่อนจะเป็นร่มของบุญทรงนะคะ ตรงนี้ ตอนที่เรายังไม่มีบ้านให้อยู่เนาะ ตอนที่ยังไม่มีแบบซุ้มน้ำเงินนะคะ
มาครับมา
เดี๋ยวรอก่อน
มาเลยครับมาเลย มา ดูครับนี่ โร่งโจงกุง
โอ้โหนี่ เย็นมากเย็นมาก โอ้โหเป็นช้างป่า อีกหนึ่งวัน
ที่อยู่ดีกินดีครับ
ที่อยู่ดีกินดี มีร่มอยู่กับธรรมชาติ ดูเห็ดที่เจ้าเผื่อเกิด
ไม่มีหรอก
<laughs>
ดูแล้ว
โอ้ฝีมือใครนี่
คือควันครับ
ฝีมือพี่ขวัญ
เพราะว่าต้นนี้กินได้ครับ
อ๋อต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้นบักเต้
ต้นบักเต้ช้างกินได้นะคะต้นบักเต้
ครับ พอหมดตรงนี้แล้วเขาจะไม่เล่นแล้ว
เพราะว่า นี่คือหักกิ่งที่กินได้ลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือมาเป็นยาด้วยนะครับ
โอ้เป็นยาเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง
เห็นไหมช่วงหญ้าหมดเขาก็มากินกิ่งไม้นะครับ ต้นบักเต้ เต้เล่
ตัดไว้เป็นฟืนได้ด้วย
อันนี้ไม่ใช่ฝีมือของเรานะครับ
อ๋อฝีมือใคร
ฝีมือของช้างที่เขามายืมผูกวันนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นบรรยากาศที่เหมาะต่อมากนะครับ
เหมาะมาก
นี่
ซึ่งเราก็ไม่ได้ผูกกับต้นไม้เนาะถ้าผูกกับต้นไม้จะทำให้ต้นไม้แบบว่า
เตาหม้อ
ตายได้ เราก็ทำโตโม่ไว้นะคะนี่สำหรับผูกช้างเผื่อว่าวันไหน ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ พักพื้นที่ด้านในนะคะ
ครับ
ออกมายืดเส้นยืดสายด้านนอกมากินข้าวนอกบ้าน
แต่ว่ามันก็เหมาะทั้งสองเชือกนะครับเพราะว่าเราคัดสรรอย่างดี
เหมือนคนนะคะถ้าออกมากินข้างนอกก็จะ อร่อยหน่อยเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ จะไม่ให้สกปรกนะครับ
จะไม่ให้สกปรก
เพราะว่าช้างเขาก็ชอบความสะอาดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือช้างนะครับก็ชอบความสะอาดเหมือนกัน แต่วันนี้ควานเล็กก็รู้สึกอยากจะอาบน้ำแล้ว
อยากอาบน้ำแล้วเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่
ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับวันนี้
ไม่ใช่บ่ายแล้วบ่
บ่ายน่าจะบ่ายโมงแล้วมั้งครับ
ประมาณบ่ายโมงนะคะวันนี้ เราถ่ายทำไว้ให้รับชมนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้าทำความสะอาด
ทำงานตั้งแต่เช้านะครับ
ตัดหญ้าบ่ ตัดหญ้ารอบบ้านรอบซุ้มนะคะ
ตัดหญ้าหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จหรอ
ครับเมื่อยก่อน
เมื่อก่อน
กลัวเบาหวานขึ้นครับ
แล้วทีนี้ พอหญ้าแจกมาถึงก็ช้างเราไม่อิ่มแน่นอน
ครับ
ก็ต้องไปตัดไว้นะคะก็เพิ่งกลับมา ถึงก็มาเสิร์ฟอาหาร สมาชิกในซุ้มก่อนในซุ้มข้างในเสิร์ฟแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ด้านในเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟหญ้าเรียบร้อยแล้วโอ้โหดูอย่างนี้พี่ควานสูงมากเลยเจ้าดูเจ้าเกือบรอดแบบพอดีเลยดู โอ้ดูควานกับช้างนะ
อ้าว
เอา จะกระจี้หรือเปล่าเนาะ
ไม่หรอก
โอ้โหดูงาพี่ขวัญนะคะ รู้สึกว่าปีนี้จะ งาออกยาวเร็วเนาะ โคนก็เริ่มใหญ่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้เท่าพี่แซมเนาะ ขนาดโคนงานะคะ มาดูปลาย
ไปชนกันครับ
เป็นนวัตกรรมของพลายโสน นี่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้จะชนกันแล้ว ถ้าเมื่อก่อนนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ไว้นี่เขาจะเป็นยังไง
มันก็จะมาเหมือนพ่อมาต้องคำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลง
มันก็เอามือนี่สิ นี่ มันก็จะไปแบบนั้นนะคะ เอา <laughs> งามันก็จะกลายกันไปแบบนั้นนะคะ จะดูเหมือนช้างอะไรไม่รู้เนาะ โอ้ ถ้าดูแบบนี้นี่ ดูยาวเร็ว
ลองดูด้านข้างนะครับ
ต้องดูด้านข้างถ้าดูด้านหน้าจะดูไม่ค่อยยาว
มันก็ยาว ถ้าช้างงา ให้ถามนะครับว่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฝั่งไหนยาวกว่านะครับ
ให้ทาย
ให้ทายนะครับทาย
<coughs> ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวายาวกว่าใช่ไหม
อย่างนี่ซ้ายของควานเล็กนะครับ ขวา
เอาถ้าเจ้าหันหน้ามานี่ดีกว่า
นี่ฝั่งซ้ายครับฝั่งขวา
ว่าฝั่งไหนยาวกว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ ให้พิจารณาว่าฝั่งไหนยาวกว่ากัน
นี่ครับดูดีครับดูดี
นี่นะคะเอา ดูกันนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของควาญเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งขวานะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูกันนะครับ รอดูครับรอดูเม้นมาได้ครับเม้นมาได้
รอดูเม้นมาได้นะคะว่าฝั่งไหนยาวกว่ากัน เพราะว่าแค่ดูก็รู้แล้วนี่นี่ขนาดดูด้วยตาเปล่านี่
ทางไหนยาวกว่า
เขานะเขาว่าฝั่งนี้ยาวกว่า
รอดูครับว่าพ่อแม่ FC ว่าฝั่งไหนยาวกว่านะครับ
ต้องดูนะคะต้องดู นี่ดูแบบนี้จะมองออกเลยนี่ หรือว่าให้ดูมุมนั้นอีกนะให้ดูมุมนี้อีกนะคะอ่ะ เผื่อสายตา อ่ะ นี่มุมนี้นะคะ ฝั่งไหนจะยาวกว่าแต่ว่าอันนี้ จะดูยาวกว่าเนาะ เนี่ยถ้าดูสายตา อ่ะก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนมองนะคะ
เม้นมานะครับเม้นมา
เม้นมาได้นะคะว่าฝั่งไหนยาวกว่า อ่ะ
ไปแต่ว่าเรายาวกว่าแน่นอนไป
ไป
ชีวิตคือการเดินทางยาวไป
ก็ให้ดูกับ บรรยากาศสองหนุ่มแต่ว่าเชือกนั้นนี่โอ้โหดูยังไงก็ยาวค่ะดู
แมงคาม
แมงคาม ดูไกลๆดูสิเห็นแต่งาขาวๆ โอ้โห นี่ถ้าหัวเชิดอีกหน่อยนึงเนาะดูสิ โอ้ยเอา รถไปไม่ได้แล้วเอา
โอ้ โอ้
มันติดอะไรติดโตหรือเปล่า
ผู้เบาเถาตำตอ
พี่แซมล่ะความยาวเท่ากันไหม
ยาวกว่ากันนิดนึงครับ
นิดนึงแต่พี่แซม ไม่ยาวกว่ากันไม่มากเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็อย่าลืมค่ะกดติดตามกัน นะสวัสดีค่ะ
สวัสดี